I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
กิจกรรมดีๆ มาแล้วครับ ถ่ายภาพสวยๆ ฟรี สายคาเฟ่ สายท่องเที่ยว ติดต่อที่เฟซบุ๊กบูว่าดี
สวัสดีครับ วันนี้ช่องนำอะไรนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป ความรู้นะครับสำหรับเหรียญเจริญพรล่างนะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็เลยเอา มารีวิวนะครับสำหรับเหรียญรุ่นเจริญพรล่างของป๋องสุพรรณนะครับ เดี๋ยวมาดูทั้ง เหรียญแท้นะครับ แล้วก็เหรียญเก๊นะครับ วันนั้นที่ไปซื้อมาที่ท่าพระจันทร์แห่งหนึ่งนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวเปรียบเทียบให้ดูตั้งแต่ตลับนะครับ ของแท้นะฮะอย่างที่บอกก็จะมี PSGA ที่เป็นแผ่นกระดาษนะครับ แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเหรียญนะครับ ซึ่งของปลอมเห็นไหมจะไม่มีกระดาษนะครับ ตัวตลับนะครับ จะตัวหนังสือของจริงจะหนากว่า ของปลอมของปลอมจะบางกว่าเห็นไหมครับ ก็แตกต่างนะครับเนาะ แล้วก็ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของปลอมจะมีตุ่มตรงนี้นะครับ ของจริงไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูในเหรียญนะครับ นี่คือของแท้ฝั่งซ้ายนะครับ ของแท้เปิดมาจะเป็นแผ่นใหญ่ แผ่นสีเหลืองนะครับ นี้ ส่วนของเก๊เปิดมา จะเป็นนี้ มีฟองน้ำนะครับ แต่มีแผ่นสีเหลืองเหมือนกันนะ แต่ว่าแผ่นสีเหลืองเขาอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วน ของจริงนะครับ จะมี แผ่นอย่างนี้ ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ จะมีแผ่นสีขาวแล้วก็มีตัวตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็คือจุดหนึ่งนะครับ มาดู เหรียญแท้นะครับ วันนี้ผมเอามารีวิวคือเนื้อทองแดง พายดำนะครับ เนื้อทองแดงพายดำ รายละเอียดที่แตกต่างกันนะฮะที่ผมจับสังเกตได้คือตัวโค้ดนะฮะ การตอกโค้ด ศาลาร้อยปีนะครับ ของแท้จะตอกแล้วเป็นหลุมแบบนี้นะครับ ตอกแบบเป็นหลุมแบบนี้ส่วนของเก๊ บางๆนะครับอันนี้พิจารณาเบื้องต้นได้เลยนะฮะ นะครับบางมากนะครับ ของแท้ตอกเสร็จปุ๊บเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะเป็นนูนๆนะฮะนี่ จะเป็นนูนๆนะครับเห็นไหมนี่เลย นูนๆนะครับ คือตอกแรงมากๆนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับแล้วก็จะมียันอุนะครับ บริเวณยันอุ เดี๋ยวผมใช้กล้องนะครับ นี่นะครับอันนี้คือยันอุนะครับ ยันอุ ส่วนของปลอม เราดูของปลอมนะว่ามีเปล่า ของปลอมไม่มีนะฮะ ของปลอมไม่มีนะครับ ดูโค้ดของปลอมก่อน ศาลาร้อยปี ของปลอมจะตอกบางๆนะครับส่วนของแท้นะครับ ของแท้ดูนะครับ จะตอกแบบเป็นหลุมเลยลึกๆแบบนี้นะครับ เนี่ย ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะฮะสำหรับคนที่สะสมพระ หลวงพ่อพัดทุกรุ่นนะฮะจุดหนึ่งนะครับที่ผมจับสังเกตได้นะฮะ นี่เสี้ยนนะครับเสี้ยนบริเวณเข่า เนี่ย เสี้ยนแหลมๆนะครับบริเวณเข่า1จุด แบบนี้เห็นไหมแบบนี้นะครับเห็นไหม บริเวณเข่าจะมีแหลมๆตรงนี้1จุด เนี่ยนะครับ มี1จุดนะฮะนี่เส้นแหลมๆคมๆเห็นไหม เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมซูมก่อน นี่นะครับนี่ เส้นแหลมๆตรงเข่านะครับเห็นไหมครับ ถ้าของปลอมไม่มีนะครับ ดูของปลอมนะฮะ ของปลอมไม่มีนะครับอันนี้1จุดแล้วนะครับเห็นไหม ดูสังกตินะครับเส้นสังกติตัวนี้ สังกติปลายสังกตินี้นะครับ ของปลอมจะดูทื่อๆนะครับทื่อๆหน่อย ดูของแท้นะครับ ของแท้จะมีความเรียวคมนะครับ ดูของแท้นะเนี่ย ของแท้สังกติ จะมีเส้นเรียวๆคมๆแบบนี้เห็นไหมคมๆสังกติตรงนี้นะ สังกติเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยนะครับเส้นจะคมๆชัดๆนะครับ ก็พิจารณาได้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ หูห่วงนะครับหูห่วงด้านหน้านี่นะครับนี่จะเป็นเส้นแนวนอนนะครับ แนวนอนเห็นไหม ถ้าเป็นของปลอมล่ะ ของปลอมเป็นยังไงเดี๋ยวดู อันนี้พิมพ์เต็มองค์นะครับพิมพ์เต็มองค์ ของปลอมไม่มีนะครับของปลอมก็เป็นเสี้ยนบางๆนะครับ มาดูบริเวณหลังเหรียญนะครับ สำคัญที่โค้ดนะครับตัวเลขอันนี้ของปลอมจะตอกแบบ แทบไม่เต็มนะครับไม่เต็ม เดี๋ยวดูของแท้นะ ของแท้ จะตอกเต็มหรือไม่ นี่นะครับ ของแท้นี่ตอกลึกๆนะครับ นะอันนี้คือของแท้ตอกลึกๆคมๆนะครับ ก็พิจารณาได้เลยนะครับถ้าเป็นโค้ดแบบนี้ตอกแบบคมๆนะครับ ด้านหน้าเนี่ยต้องนูนๆอย่างนี้นะฮะนี่ ตอกจนด้านหน้านี้แบบ โอ้โห เห็นไหมด้านหน้ามีรอยตอกขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมแค่นี้เราก็พลิกเหรียญดูก็รู้แล้วนะครับ ส่วนไอตัววงเกลียวของปลอมก็มีนะ ไอเนี้ยวงเกลียวเกลียวแบบเนี้ยขอบเหรียญนะ บริเวณขอบเหรียญมีนะครับของปลอมก็มีนะ ปัจจุบันมีแล้วนะครับ ปัจจุบันเห็นไหมนี่ของปลอมนะโอ้โหเหมือนด้วยนะครับ คือเขาทำเหมือนแล้วนะ เขาทำเหมือนแล้วแต่ตอกโค้ด ตัวเลขไม่เหมือนนะครับ ตอกบางมากนะครับสงสัยกลัวเหรียญแตก ก็อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะฮะสำหรับการดูเหรียญรุ่นเจริญพร ล่างพิมพ์เต็มองค์นะครับวันนี้ก็เป็นความรู้ดีๆมาฝากกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้ำอะไรด้วยก็จะมีเหรียญเปรียบเทียบให้ดูนะครับเรื่อยๆศึกษาไปด้วยกันนะครับก็ เป็นคลิปที่ ไม่อยากให้แบบ โดน เขาเรียกอะไรนะ ไปซื้อของปลอมมากันนะครับแล้วก็สะสม แล้วก็ถ้าแบบพระมีราคาแพงแล้วก็ออกมาขายกันแต่เจอของปลอมอย่างเงี้ย ก็ไม่โอเคนะครับ ก็อยากให้สะสมของแท้นะครับ ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ